สวัสดีค่ะ
ดีนะครับผมคุณพ่อนะครับขออนุญาตถามชื่อคุณพ่อได้ไหมครับคุณพ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อนอง
อ๋อพ่อหน่องนะครับผม ก็คือว่าวันนี้แอดมินก็ได้เดินทางนะครับผมมาที่ตรงนี้เขาเรียกว่าหินเดินได้ใช่ไหมครับพ่อ
อันที่จริงก็เป็นศาลนะเขาเรียกว่าศาลปู่หินน่ะ
อ๋อศาลปู่หิน
อ๋อ ค่ะ
ครับศาลปู่หิน ก็คือที่มาที่ไปเนี่ยเป็นยังไงถึงมีศาลตรงนี้ขึ้นมาครับพ่อ
ที่มาที่ไปเริ่มต้นตอนแรกมันเป็นป่าเต็ม ป่าหมดนี้แหละ
อ๋อครับ
ทีนี้ทางราชการก็บอกว่าถ้าเป็นป่าเขาก็จะยึดที่ตรงนี้ เข้าเป็นของหลวงคืนนะ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละก็เลยต้องเราก็ต้องดิ้นรนทำยังไงเนาะก็เลยไปจ้างพวกรถ ไถรถแมคโครอะไรมาตีป่า
ครับ
พอตีแล้วเขาก็
อืม
แบบว่าเกลี่ยเกลี่ยนะ พอเกลี่ยแล้วก็เจอนะ
ครับ อ๋อเจอพวกของหินล้ำค่าพวกนี้
เนี่ยเจอหินนะที่อยู่ตรงเนี้ย ใช่
อืมครับ
นั่นแหละที่มาที่ไปก็ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันอยู่เพราะมันอยู่ข้างล่างอยู่ใต้ดินเนาะมัน
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ข้างบนดิน
อืมครับ ครับ ทีนี้เห็นเขาว่าที่นี่นี่ให้โชคให้ลาภถูกเป็นประจำใช่ไหมพ่อ
ใครถูกเนี่ยถูกเป็นประจำเลยแหละ
อ๋อครับ
ถ้าให้คือถูก
ครับอันเห็นคุณพ่องวดก่อนบอกถูก867ใช่ไหมพ่อ
ใช่
อ๋อครับ ที่ว่าขอกันวันนั้นนะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ ปู่ แสดงว่าปู่สถานที่แห่งนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ก็คือว่าเขาได้โชคได้ลาภกันจนได้มาสร้างตรงนี้ให้ปู่ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ ใช่
อ๋อ
อืม
วันแรกเลยแหละ
ตรงนี้
ครับ
ครั้งแรกเลยตอนวันที่เห็นนะเห็นหินแล้วก็จะสร้าง
ครับ
ที่ท่านกำหนดนะไอเราก็ไม่รู้ว่าท่านให้หวยเนาะ
ครับ
ท่านกำหนดท่านบอกว่าอ้าววันนี้นะ ปู่จะบอกให้เป็นวันครูของปู่
อ๋อครับ
เริ่มโต๊ะ ที่ว่าจะยกอะไรเงี้ย
ครับ
ที่ท่านก็บอกว่าวันที่13ขึ้น6ขึ้น9ข้ามเดือน6นะให้เป็นวันครูแล้วก็จัดวันครูอย่างนี้ทุกปีทุกปีเลย
ครับ ครับ
ทีนี้พอหวยออกมันก็ออก1396เลย
อ๋อ
ทั้งทั้ง
อืม
1396
ใช่ทั้งทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าท่านให้หวยอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละนี่ครั้งแรกเลยที่ท่านบอกมาอย่างนี้เลยก็ออกหมดเลย
โอ้ออกทั้ง4ตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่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 
โอ้เพิ่นให้
อืม
1396เลย
เพื่อนมาให้เป็นปริศนาเนาะพ่อเนาะ
อืมตรงๆ
ใช่เราไม่รู้ทีนี้เราก็เลยตั้งแต่นั้นมาเราก็พอถึงขึ้น
ครับ
ก้าวข้ามเดือนหกก็มีอะไรก็มาบูชาท่านคือเหมือนวันครูของท่านอย่างนี้นะทำให้ท่านทุกปี
อืม ครับครับ ครับ
เนี่ยที่มา
อืม ก็คือว่าพ่อก็สื่อสารกับปู่ได้อย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่การสื่อสารก็ไม่รู้หรอก อยู่ๆก็เป็นคนธรรมดาเนาะก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร
ครับ ครับ
ทีนี้ไปจับหินเหมือนใบสีมาน่ะพอจับปั๊บเอ้า เราก็ตกใจทำไมพอจับปั๊บเราพูดเป็นภาษาที่แบบเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยมันออกมาปั๊บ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 เลยอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
อ๋อครับอยู่ดีๆแล้วก็พูดภาษาแปลกๆได้
ใช่
อื
เนี่ยมันก็เลยว่าเอ้ามันก็เป็นเรื่องแปลก
มครับ ครับ
เนี่ย
เป็นเรื่องแปลกจากที่ตัวเองไม่เคยเรียนคาถาอาคมอะไรมา
ใช่ ใช่ไม่ได้รู้เรื่องเลย
อ๋อครับ
แต่ว่าศาลาตรงนี้นี่เขาถูกแนวมีโชคมีลาภกันแม่นบ่คะเขาได้มาสร้าง
ใช่ใช่ใช่เขาก็ถูกเลยมาถึงก็เห็นเขามาถึงเขาไม่ได้บอกอ่ะขึ้นกับแผ่นหินนี่เลย
อืม
ขึ้นเป็นตัวเลขปุ๊บเขา
อ๋อ
ค่ะ
ก็ซื้อเลย
ครับ
นะ
อืม
ขึ้นตัวแดงครึ่งครึ่งนี่แหละ
ครับอืม
กับแผ่นนี้แหละ
ใช่อืมครับ
เพราะว่าแผ่นหินแผ่นนี้นะถ้าใครไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพียงแค่แผ่นหินนะ
ครับ
เนี่ยคือพญานาคเลยเนี่ยหินแผ่นนี้เนี่ยเป็น
อ๋อครับ
ค่ะ
พญานาค
ครับ
ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อบูชาพญานาค
อ๋อครับ
แผ่นหินก้อนนี้ก็คือเป็นแผ่นหินของวานอนเนี่ยองค์วานอนเขา ประทับคือตำแหน่งนี้ นี่ที่เขาอยู่แผ่นอันนี้คือเป็นพญานาค
อ๋อ ครับ ครับ
แผ่นใหญ่สุดเลยใช่ไหมคะ
ปู่นาค ใช่พญานาคนาคานาคีแผ่นใหญ่สุด
ครับ อ๋อครับ
วันดีคืนดีแผ่นหินนี้ก็จะกลายร่างเขาเรียกว่ากลายเป็นพญานาคเลยมองดูด้วยตาเปล่าๆนี้จะเห็นเป็นพญานาคเลย
อ๋อ ครับครับ
วันไหนที่ท่านเขาเรียกว่าแสดงให้เราเห็นนะ
ครับ ครับแสดงอภินิหารเนาะพ่อเนาะ
เพราะไม่ได้เห็นทุกคนเห็นบุญนะใช่ถ้ามีบุญก็เห็นเลย
ครับครับอืม
ค่ะ
เป็นพญานาค
ครับ ครับ ทีนี้ขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับอันหินตรงนี้สถานที่ตรงนี้นี่พ่อคิดว่ามีมาแล้วประมาณกี่ปีครับพ่อ
ตอนที่สัมผัสท่านบอกว่าประมาณ 7-8 พันปี
โอ
อื้ ม
7-8 พันปีนะครับ
นานมากเลยนะคะ
ใช่ 7,000-8,000 ปี
หินโบราณเนาะ
ใช่
อืมครับ อันหลักๆนี่คุณพ่อเรียกสถานที่ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับพ่อ
เรียกว่าวังหิน
วังหิน
วังหินเทพาลัย
อืมวังหินเทพาลัย
เพราะว่าชื่อของท่านท่านบอกว่าท่านชื่อเทพาลัย
ครับ
ท่านบอกว่าอย่างเงี้ยศาลเมตตาเทพาลัย
อืมครับ
เป็นพญานาคเทพาลัย
ครับเหมือนเป็นวังเป็นสถานที่
ใช่วังของท่านเลย
ครับอืม ครับโอ้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะนะครับสถานที่ตรงนี้นะครับ
ศักดิ์สิทธิ์ ก็ยัง ศักดิ์สิทธิ์อยู่เท่าทุกวันนี้แหละ
ครับ
เพราะมันเป็นภูมิ
ครับ อืมทีนี้ของงวดนี้นี่เห็นที่พ่อ วิ่งไปหาอันทีมงานเนาะ
ครับ
ที่หนองชุมแสงใช่ไหมพ่อทีนี้ปู่นี่เพิ่นมาบอกว่ายังไงครับพ่อ
จิตนะ
ครับ
สัมผัสท่านบอกว่า ท่านบอกอย่างนี้อยากบอกว่าโชคลาภนะอยากได้ไหมบอกก็อยากได้อยู่ท่านบอกว่าตัวเก่าแต่ท่านตัวเก่าแต่ท่านไม่บอกว่าอันไหนใช่ไหม คือตัวเก่ามันมีอยู่สองหางใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ทีนี้ท่านก็บอกว่ามันมี8กับมี7นะแล้ว 8นะมีอยู่ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างท่านบอกอย่างนี้เลยนะ
ครับ อื
อืมค่ะ
มครับ
เนี่ยงวดที่แล้วนี่นะ ไอ้ทีนี้เราก็เอ้ามันมีทั้ง8มีทั้ง7แล้วมันจะออกอันไหนเนาะแต่ท่านก็บอกว่า8นะมีบนก็มีล่างก็มีท่านบอกอย่างนี้เลยนะ
เออ อ๋
อืม
นั่นมันเลยทีนี้เราก็
อครับ
ค่ะ
รอฟังดูว่ามันจะจริงอย่างที่ท่านบอกพอออกมาแล้วโอ้โหขนลุกเลย
ขนลุกเลย
มันก็จริงๆนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เนี่ยท่านบอกอย่างนี้เลยเนี่ย
อืม ครับ
อืม
อืมครับ ส่วนของงวดนี้ก็คือว่า
เขา
ยังต้องมาขอใหม่ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่ใช่ ต้องขอท่าน
เพิ่นได้เข้าฝันเข้าหยังก่อนบ่ค่ะพ่อของงวดนี้
อืม
การที่ว่าเข้าฝันเข้าอะไรมันก็มีนิมิตนะทางฝันนะ
ค่ะ
ครับ
แต่มันก็ยังเขาพูดง่ายๆคือยังไม่อยากจะแสดงไม่อยากจะพูดไอ้เลขที่ฝันนั้นได้นิมิตเมื่อคืนนี้แหละ
อ๋อ
อ๋อครับ
ได้เลยสามตัวเลยนิมิตทีนี้เราก็พอรู้นิมิตปุ๊บอย่างนี้ทีนี้เราก็มาเสี่ยงดวงกับปู่คือการให้ท่านโดยที่ว่าคือจุดธูปนี่แหละถ้าธูปนั้นออกมายังไงมันก็จะออกไปอย่างนั้นแหละหวยน่ะนะ
ครับ ครับ อ๋อครับครับ
จุดธูปแค่นั้นแหละเนี่ยคือ
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะที่ฝันเมื่อคืนนี้ค่ะ
เมื่อคืนเห็นพญานาคเป็นนาคีเขียนให้
ค่ะ
อ๋อ
สามตัวเลย
โอ้
อืมพอ
เป็นนาคีเป็นพญานาค
ค่ะพอจะบอกได้ไหมคะว่า
ครับ
นี่แหละมันก็ยังพูดไม่ได้เนี่ยมันต้อง
ตัวไหนบ้าง อ๋อ
อืม
รอเสร็จพิธีรอการจุดธูปจุดอะไรแล้วก็ทีนี้ก็จะบอกนิมิต
ค่ะ
อ๋อ
คอยดูว่า
อืม
ครับ
นิมิตที่เห็นกับแล้วเราจะมาจุดเสี่ยงทายเนี่ยมันจะอันเดียวกันไหมที่ท่านให้เมื่อคืนแล้ว
ครับครับ ครับ
ค่ะ
นี่
ครับ
มันต้องรอดูอย่างนี้นั่นแหละเพราะนิมิต
อืม ก็คือว่า ท่านอาจจะไปเข้าฝันก่อนที่ว่าเราจะมาขอใช่
ใช่ได้นิมิตแล้วใช่ใช่ใช่
แล้วเราจะมาดูว่าจะตรงกันไหม
ว่าเป็นพญานาคแต่เป็นนาคี
ครับ
ไม่ใช่ปู่นะไม่ใช่ปู่เทพาลัยเป็นปู่เป็นแม่ย่าสร้อยทิพยาเทวี
อ๋อครับ
ที่เขียนให้
ค่ะ
อืมก็คือว่าที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมีประมาณกี่องค์ครับพ่อ
ที่เรารู้ๆอยู่ก็มีนี่แหละมีองค์ปู่นาคาย่านาคีแล้วก็ปู่เทพาลัยเทพาลัยกับแม่ย่าสร้อยทิพย์แล้วก็ปู่วานอน นอกนั้นก็เป็นภูมิทั้งหมดเลยเยอะภูมินี่เยอะมาก
อืม ครับ
ภูมินี่มากจริงๆนับไม่ได้เลยภูมิ
อืม ครับ ครับ
เพราะสถานที่ตรงนี้ภูมิเยอะ
ครับ
ภูมิใหญ่มาก
ครับพ่อ อืมครับก็คือว่าภูมิตรงนี้ก็อยู่ประมาณนานแล้วประมาณ
โอ้นาน
ครับ
ใช่อยู่หลาย จนจะเป็นหมื่นปีเนาะเขาก็ยังอยู่ของเขาอยู่อย่างเนี้ย
8,000 เนาะ ครับ ครับ
นั่นน่ะ
อืมครับ
เป็นเราก็คิดว่าศักดิ์สิทธิ์มากว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาลุ้นกันเนาะพ่อเนาะว่าเลขธูปกับเลขนิมิตฝันของพ่อเนี่ยจะออกมาตรงกันไหมนะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อเนาะนะครับที่
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อนะคะก็ฝันตรงกันกับที่ขอวันนี้นะคะท่านผู้ชมเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ